มัน เบิ่งเขาคักละมันเป็นเป็นนาคทั้งเขมร
ผู้นี้บ่ครับ
เออ ของของแม่นางสุขันธา
พี่เป็นลูกของนางสุคันธา นาคเขมร เป็นนาคมาจากเขมร
จริงเหรอ ใช่เห็นเหรอ
อันดับที่สองกัน พระชายาอันวรมันที่เจ็ด คันคันอยากรู้ให้เราลึกถึงสององค์นี้พนะ
แล้วลึกถึงองค์ใดแน่ก็ครับหลวงปู่
สุขันธากับโสมา
สุคันธาโสมา
สุคันธากับโสมาเป็นแม่หรือเป็นอะไร
คือญาติกัน
อ๋อเป็นเครือญาติ
เออ
เป็นนาค
หน้าขอมเหรอครับ
อันนาคของผู้หนึ่งเป็นเมียอัน ของพ่อท่องอันดับแรกของอันกัมพูชา อันหนึ่งของวรมันที่เจ็ด
เจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
เออคือโสมา
นางโสมาเทวี วันนี้ถือว่าเป็นโชคดีมากๆนะครับที่ได้กราบหลวงปู่ศิลาจิตสิริจันโทครับท่านถือว่าเป็นเกจิที่มี เรียกได้ว่าเป็นพุทธคุณสูงเมตตาสูงนะครับแล้วก็ นอกจากนี้จะมีกำลังของจิตเขาเรียกว่าอภิญญาของท่านเนี่ย เขาบอกสมาธิจิตท่านสูงมากสามารถ เห็นถึง สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหรือว่าเห็น สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่ที่ลูกศิษย์ลูกหาท่านเล่าสืบต่อกันมาซึ่งวันนี้ได้มาสัมผัสเรื่องบารมีของท่านด้วยด้วยด้วยตัวของเราเองผมใส่แมสอยู่ตลอดเวลาท่านไม่เคยเห็นหน้าเรามาก่อนท่านก็ไม่เคยดูทีวีเป็นพระนักปฏิบัตินะครับมาโดยตลอด ท่านก็พูดขึ้นมาบางอย่างว่าเรามีความเกี่ยวข้องกับกับพระนางโสมานะฮะกับพระนางสิริคันธารวมถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดอาจจะนะอาจจะเป็นเรื่องราวของภพชาติที่เกี่ยวข้องกันอาจเป็นลูกหลานก็ได้ซึ่งตรงนี้ผมก็ก็รับไว้เป็นกำลังใจซึ่งถือว่า ไปพ้องหรือตรงกับครูอาจารย์หลายท่านที่ก่อนหน้านี้เราเราได้ได้รับการสื่อสารมา เป็นการยืนยันเส้นทางของความศรัทธาของเรานั่นเองครับ